สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า สำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนครับ เหตุการณ์เมื่อคืนที่หล้าน้อยมาถึง เดินทางมาถึงครับพี่น้อง FC ป๊าด ผมนั่งเบิ่งเมื่อวาน บ่ว่าสิเป็นช่องของพ่อเอกก็ดี ช่องใหญ่ช่องมหาไลฟ์สดก็ดีครับ ผมเข้าออกเข้าออกเบิ่งอยู่สองช่อง เพราะว่ามีเหตุการณ์หลายๆ เหตุการณ์ที่ผมได้สังเกตเห็นครับพี่น้อง นี่แหละครับของจริง นี่แหละครับคือของแท้ ที่หลายๆ ท่านยังมีข้อครหาว่าดังจริงไหม ปังจริงไหม จากเหตุการณ์เมื่อวานที่หล้าน้อยลงจากรถมา หรือก่อนลงจากรถก็คือ FC ไปรอถ่ายรูปครับพี่น้อง นี่ไงผมถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างให้คุณเดินออกมาจากกะลาแล้วมาศึกษามาดูข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์ เพราะทุกอย่างการถ่ายทอดหรือการนำคลิปมาลงของช่อง YouTube แต่ละช่องของลำเพลิน Official มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ดี หรือไผก็หลายท่าน หลายๆ ท่านช่อง YouTube สายนอกก็ดีที่เขาพูดถึงหล้าน้อยในเรื่องที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ เขาก็เอาหลักฐานพวกนี้แหละมาเว้ามาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ผมเห็นเมื่อวาน ป๊าด ผมนั่งประทับใจแฮง ประทับใจหลาย ดีใจหลาย มีความสุขสุดๆ ผมเชื่อเลยว่าหลายท่านที่เข้าไปรับชมเมื่อวาน ช่องพ่อเอกนี่ 7,000 กว่าคนนี่ก็ดี แม้กระทั่งช่องใหญ่มหาไลฟ์สดก็ดี เป็นภาพเหตุการณ์ที่หลายๆ ท่านเห็นแล้วมีความสุขปีติสุดๆ ผมว่าแม่นดาราเมืองนอกพู้นแหล้ว นักร้องเมืองนอกพู้นแหล้ว ลงจากรถมา FC มารอถ่ายรูปด้วย แล้ว FC ทุกท่านก็น่ารักทุกท่านนะ ยอมรับเลยเมื่อวานน่ารักทุกท่าน และยอมรับคนจัดระเบียบคือครูหมอนอิงก็ดี บ่แม่นกับมหาก็ดี แม้กระทั่งหลายๆ ท่านที่ช่วยกันดูแล ช่องยืนหนึ่งก็ดี หลายๆ ท่านที่คอยซัพพอร์ต คอยดูแล คอยกันคน คอยจัดคิวการเว้า นี่โอเคเลยครับพี่น้อง เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้การถ่ายรูปเสร็จไปด้วยดีและเร็ว รวดเร็วยิ่งขึ้น และเป็นภาพที่เหตุการณ์ที่เมื่อวานหลายท่าน โอ้ ผมก็นั่งงงอยู่ว่า ป๊าด นี่คือของจริงอีหลี พี่น้องเฮามาถ่าถ่ายรูป เป็นภาพที่ว่าผมเชื่อเลยว่า FC หลายๆ ท่านที่เชียร์หล้าน้อยอยู่ ที่ฮักหล้าน้อยอยู่ ที่จะมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นภาพเหตุการณ์เมื่อวาน เป็นภาพที่ผมประทับใจ การจัดการทุกอย่าง การถ่ายรูปทุกอย่างก็ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วเสร็จเร็วปุ๊บ หล้าน้อยก็มีสิทธิ์ที่มาพักก่อนหลังเวที พักผ่อนเตรียมนั่นเตรียมนี่ ค่อยมาเช็คซาวด์ นี่คือความสุดยอดครับ พอมาถึงเช็คซาวด์พี่น้อง ผมเคยเว้าแล้วว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องไปให้แล้วก่อน ไปนั่งให้มันแล้วก่อน ก่อนที่หล้าน้อยจะมาเช็คซาวด์ เป็นไงล่ะครับ เมื่อวานเหตุการณ์ ผมเว้าไว้ตั้งแต่คลิปเก่า คลิปก่อนละ ก่อนที่สิมาลงคลิปนี้ ว่าถ้าอยากใกล้ชิด อยากเห็นหล้าน้อยไปให้ไว หลังจากหล้าน้อยขึ้นมาเช็คซาวด์เป็นไงพี่น้อง พรืบ คนหลายพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง คือเหตุการณ์มันคือสถานที่ตรงนั้นคือคนลาวก็หลาย คนไทยก็หลาย มันเป็นความเชื่อหลายๆ อย่างที่คนไทยและคนลาวเคารพนับถือต่อหลวงพ่อพระไสย เป็นเทศกาลที่คนไทยนี่ต้องไปกราบไหว้หลวงพ่อพระไสย พ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งซ้ายก็ดี ทางเฮาก็ดี เข้ามารวมกันบรรจบจบพบเจอกัน เป็นเหตุการณ์ให้เห็นล่ะครับพี่น้อง คนหลายหลาย หลายคักหลายแน่ FC ก็มาหลาย ผมเบิ่งเนี่ยผมประทับใจหลาย ประทับใจหลายๆ อย่าง คือว่าหนองคายไม่เคยทำให้ผิดหวังอีหลีครับพี่น้อง เป็นพี่น้องเฮาเขามักเบิ่งมักม่วนสุดๆ อีหลี พี่น้องทางลาวก็หลาย เมื่อวาน ค่อยว่ามีทางลาวมาว่ายกมือขึ้นเต็มอาญะ นี่คือหลายๆ ท่านมองว่า โอ้ คนลาวมาเบิ่ง มันไม่ได้จบแค่นี้นะ คนลาวมาเบิ่งเนี่ยบ่ได้จบแค่นี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือ คนลาวก็นำไปเว้าต่อ เหมือนการเผยแพร่นี่แหละ การที่พูดต่อสื่อสารต่อ แม้กระทั่งคนลาวได้เบิ่ง เขาก็ดีใจเด้ ป้า คนไทยถามว่ามีคนลาวมาบ่ คนลาวก็ประทับใจ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ทำให้ประทับใจต่อเนื่อง ขยายวงกว้างมานี่ FC เพิ่มขึ้น ขยายวงกว้างขึ้น ก็เฮ็ดให้หล้าน้อยเฮาปัง เฮาดังขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือความสุดยอดดีๆ คือเมื่อวานผมเบิ่งหลายๆ เหตุการณ์ประทับใจสุดๆ ตกมากลางคืนล่ะบัดนี้ หล้าน้อยเล่นคอนเสิร์ต ป๊าด ดาวจรัสฟ้า ผมเบิ่งยามใดก็ขนคิงลุก ดีใจกับหล้าน้อย ทุกครั้งที่บอสประกาศขึ้นไปอะ มันเฮ็ดให้เฮามองเห็นอีหยังหลายๆ อย่างว่าดาวดวงนี้ พ่อพร้อมที่จะสนับสนุนลูกเสมอ พ่อพร้อมที่จะดันลูกเสมอ ซ้ำเพลงนั่นล่ะ พ่อพร้อมสิยู้หล้าน้อยขึ้นไปให้สูงที่สุด ให้ฮอดฟ้าพุ้นล่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เบิ่งแล้วสุดยอด ผมมีความสุขหลาย เป็นความสุขที่สุดยอดของสุดยอด เป็นเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ผมเบิ่งแล้วมีแต่ความประทับใจพี่น้อง เบิ่งเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วการเล่นโอเคเลย หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยเข้าไปดูกลุ่มปิด แม่นบ่ครับพี่น้อง พอเมื่อวานหลาย ๆ ท่านได้เบิ่งก็เริ่มมีความสุข บางท่านก็ยังถามอยู่ ผมนั่งเบิ่งในไลฟ์สดอยู่ หลาย ๆ ท่านก็ยังตั้งคำถามอยู่ว่า เฮ้ย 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 แบบนั้นแบบนี้ แต่ถ้าหลาย ๆ ท่านที่เขาเป็น FC แล้วเขาซื้อกลุ่มปิดเข้าไป เขาจะเข้าใจเหตุการณ์อยู่ครับพี่น้อง เป็นภาพเหตุการณ์ที่ได้เห็นแล้ว อิหยังหลาย ๆ อย่างก็ดีใจ ที่ภาพที่ประทับใจที่สุดคือหล้าน้อยคุกเข่าไหว้พ่อ ว่าพ่อแล้วอิหยังเกิดขึ้น พ่อก็สิส่งเพลงดาวจรัสฟ้าขึ้นมาครับ เพลงดาวจรัสฟ้าเป็นเพลงที่ฟังแล้วมีความสุข เป็นเพลงที่สื่ออะไรบางอย่างจากพ่อที่มอบให้แก่ลูก แม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วเป็นเพลงที่ลูกรับรู้เสมอว่าสิ่งที่พ่อให้ร้องมันเป็นความรู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเล่น เพิ่นจะเข้าใจความรู้สึกหลาย ๆ อย่างในเนื้อหาเพลงนี้ แม่นบ่ครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC เบิ่งสิฮู้เลยว่าเพลงนี้มาแต่ไส ไผเป็นคนฮ้อง แล้วตัวละครที่เล่นคือใคร วงไหนบ้าง พี่น้อง FC หลายท่านก็สิเข้าใจข้อนี้เนาะครับพี่น้อง เป็นภาพเหตุการณ์ที่เหมือนที่พ่อประกาศแล้ว การที่สิมาเจออุ๋งอิ๋งบ่ได้มาเจอง่ายๆ 1 ใน 100 ก็ไม่ 1 ในล้านเลยแหละ การที่คนเราจะก้าวกระโดดประมาณเนี้ย แล้วก้าวกระโดดไม่ใช่แค่กระแส ก้าวกระโดดแบบ FC รัก รักมาก เหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์คือนั่งเครื่องบินเข้ามาหาหล้าน้อย นั่งเครื่องบิน 30 ชั่วโมงมาหาหล้าน้อย โอนเงินมาให้หล้าน้อย นี่คือความรักความเมตตา หล้าน้อยบ่เคยบอกว่า เฮ้ย มาโอนให้ฉันหน่อย 10,000 20,000 บ่มี ทุกท่านที่เอามาให้หยิบยื่นให้ มีแต่ความสุข ความสุขที่ได้ให้ เขารักไง รักจริง รักไม่มีเปลี่ยนแปลง รักแบบยืนหนึ่งเสมอ รักหล้าน้อย พากันรักทั้งใจ รักที่สุด ดังบ่ดังเมื่อคืน เหตุการณ์หลาย ๆ เหตุขึ้น ให้ท่านมาดูเอา มาชมเอา อย่ามัวไปอยู่ในกะลาแล้ววิพากษ์วิจารณ์หล้าน้อย โดยไม่มีเหตุและผล ไม่มีที่ไปที่มา ให้คุณมาศึกษาข้อมูลว่า ถ้าไม่ดังจริงเขาไม่มา ถ้าไม่รักจริงเขาไม่มา เงินที่เขาให้ด้วยเสน่หานี่ ถ้าไม่รักจริงเขาไม่ให้ แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือหลาย ๆ อย่าง และกระทั่งเพลงที่คุณว่าไม่ดัง เป็นยังไง ติดชาร์ตมา 2 อาทิตย์แล้ว แล้วหลาย ๆ เพลงที่ปล่อยไปก็ติดชาร์ต เจ้าอย่ามาเบิ่งแต่ YouTube เจ้าเบิ่งวงกว้าง เบิ่งช่องหลายๆ ช่องแล้วเอามาพิจารณา แล้วคุณจะเข้าใจว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังขนาดไหน ผมเชื่อเลยว่าอินเทอร์เน็ตบ้านคุณ Wi-Fi ติดตั้งเน็ตแล้วติดตั้ง Wi-Fi เรียบร้อยแล้วก็สามารถศึกษาหาข้อมูลทั่วโลกได้ บ่แม่นว่าสิเปิดเน็ตแล้วก็เล่นไปจบแล้วก็แล้ว บ่แม่น ต้องศึกษาหาข้อมูล ก่อนที่ FC หลายๆ ท่าน แม้กระทั่งช่อง YouTube หลายๆ ท่าน ที่เขาสนับสนุนและพูดมา มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ความจริง เขาเอามาพูด ไม่ใช่ว่ายกย่อเกินเหตุ แม่นบ่ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอให้ FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดและทุกท่าน มื้อนี้เล่นสงกรานต์มื้อสุดท้ายก็เล่นด้วยความระมัดระวังและมีความสุขมากๆ ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ สวัสดีสวีดัสครับ